สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ มาตินนะครับ และนี่คือช่องหนังครอบจักรวาลนะครับ จักรวาลของคนรักหนังนะครับผม และวันนี้นะครับก็อยู่กับรายการคนหัวทอยตุ๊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 อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่มีเป็นของเล่นด้วยเนี่ยทุกคนน่าเห็นอยู่แล้วนี่ไงอยู่ตรงหน้าผมนี่ และเป็นบุคคลสำคัญมากๆนะครับต่อวงการภาพยนตร์วงการแอนิเมชันวงการการ์ตูนของโลกเลยนะครับ นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก Walt Disney นั่นเองครับผม
Walt Disney presents. And now your host, Walt Disney.
วอลเตอร์ อีเลียส Disney เป็นผู้สร้างผลงานการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของโลก วอลต์มีความรักในการวาดภาพมาตั้งแต่ เจ็ด ขวบ โดยความฝันของเขาเนี่ยคืออยากเป็นนักเขียนการ์ตูนลงหนังสือพิมพ์ วอลต์ได้เปิดบริษัทอย่างทุลักทุเลกับเพื่อนของเขานะครับ แต่ก็พังไม่เป็นท่า เพราะทั้งคู่ขาดประสบการณ์และมันเกิดภาวะล้มละลายขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ แต่เขายังไม่ละทิ้งความฝันนะครับ เพราะเขาได้เริ่มตั้งบริษัท Walt Disney ขึ้นมาแล้ว และให้กำเนิดตัวละคร iconic ของโลกอย่าง Mortimer Mouse อ่ะเพื่อนๆอาจจะงงครับว่า Mortimer Mouse คืออะไร คือคือตัวอะไร คือ Mickey Mouse แหละครับ แต่ว่าอันนี้มันคือชื่อแรกก่อนที่จะเอาออกมาเผยแพร่ โดยทำไมถึงเปลี่ยนเป็น Mickey Mouse ครับ เพราะภรรยาของ Walt Disney ครับบอกว่า โอ้ย ชื่อนี้มัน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 ไม่คืออ่ะ มันไม่คือ สุดท้ายแล้วก็เลยเกิดกำเนิดมานะครับ เป็น Mickey Mouse อย่างปัจจุบันอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะฮะ ความทะเยอทะยานนั้นยังไม่หยุดนะครับ เพราะเขาได้สร้างภาพยนตร์เนี่ยที่เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกนะครับของค่าย Walt Disney นั่นก็คือ Snow White and the Seven Dwarfs หรือ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดนั่นเองนะฮะ เอาละครับ ก็ประวัติคร่าวๆของ Walt Disney ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กันดีกว่า ผมบอกเลยเป็นกล่องที่ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ และความพิเศษของเจ้าตัวนี้มันคือ ไม่ใช่ Funko Pop ไม่ใช่ป๊อปธรรมดานะครับ ตัวนี้มันคือ Pop Town ครับ Pop Town มันเป็นป๊อปที่จะมีตัว figure ตัวละครนะครับ อยู่คู่กับบ้านหรือแบบเป็นพวกแบบสถานที่ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นบ้านเป็น iconic ของตัวละครนั้นๆที่ที่มาด้วยกันเช่นอะอย่างเช่น Walt Disney นี่ก็จะมาพร้อมกับปราสาท Sleeping Beauty นะครับ เป็นปราสาทของเจ้าหญิงนิทรานะครับ ซึ่งมาคู่กันอ่ะผมมีอีกตัวหนึ่งครับ เป็นอ่าอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมขึ้น insert กันผมขี้เกียจลุกไปหยิบ ผมมีเป็น Pennywise นะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะมาคู่กับ Fun House นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของที่ตอนจบที่ตัว ตัวละครต้องเข้าไปเพื่อไปเจอเพนนีไวท์ในใต้ดิน แล้วก็ยังมีพวกสกูปปี้ดูกับปราสาท หรือมีพวกแบบไมเคิลไมเยอร์นะครับกับบ้านของไมเคิลอะไรประมาณนั้นครับ อันนี้ก็คือเป็น Pop Town นั่นเองนะครับ นี่จะมีอยู่ตรง นี่นี่ตรงนี้ฮะ Pop Town ความพิเศษของพิเศษนะครับ อันนี้คือตัว Exclusive ของ Disney นะครับ นี่น่าจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ตรงนี้ อ่า เป็น Exclusive ของแบบ Disney Shop อะประมาณนั้น มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขอเอา Pop Protector ออกก่อนนะครับ อันนี้คือ Pop Protector นะครับ อ่า นี่กล่องก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ที่ทุกคนเห็นสีมันตุ่นๆแบบเนี้ย เนี่ยสีมันดูแบบตุ่นๆ ไม่ขาวก็ไม่ขาวดำก็ไม่ดำ ไม่ใช่เพราะมันเปื้อนหรืออะไรนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบกระดาษนะครับ กระดาษแบบ รักโลกร้อน เอ้ยไม่ใช่รักโลกร้อนดิ เรียกว่าแบบอนุรักษ์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าวันนี้เขาก็มีแคมเปญรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย ก็เลยทำเป็นแบบนี้ออกมานะฮะ มาเรามาแกะกันเลยครับผม ดึงออกมาครับ อื้อหือใหญ่มาก เดี๋ยวขอกล่องมันไปไว้ตรงนู้นก่อนนะครับชแวบลุงวอลครับผม แล้วก็ปราสาทนะครับผม Sleeping Beauty Castle นะครับ มาดูรายละเอียดของ detail ของลุงวอลก่อนครับ นี่ลุงวอลครับก็จะใส่สูทสีเทาครับ รายละเอียดถือว่าดีนะครับ รองเท้ามีการทำเป็นมันวาวเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถือ Mickey Mouse ด้วยครับ เพื่อแสดงว่าเนี่ยคือ Walt Disney ตัวจริง ก็ถ้าเกิดตัวไม่จริงก็คงไม่มี Mickey Mouse แต่จริงๆนะถ้าเกิดตัด Mickey Mouse ทุย แต่จริงๆนะถ้าตัด Mickey Mouse ไปเนี่ยเหมือนกับไอ้นี่เลยอะตัวละครในโวโลกิอะไอ้ตัวที่โอเวนวิลสันเล่นอะชื่ออะไรมอร์เบียสเออมอร์เบียสเหมือนมอร์เบียสเลยนะจริงๆก็ตัด Mickey Mouse ออกไปเดี๋ยวขึ้นภาพมอร์เบียสให้ คล้ายๆมาเรามาดูรายละเอียด detail ของปราสาทกันบ้างนะครับทุกคนนี่ผมชอบมากเลยนะปราสาทอันเนี้ย ดูดิ อันนี้คือปราสาทนะครับปราสาทของเจ้าหญิงนิทรานะครับหรือ Sleeping Beauty Castle นะครับผมที่ เป็นโลโก้ของ Walt Disney ด้วยทุกคนจะจำได้ว่า intro ของหนังหรือแอนิเมชันของ Walt Disney เนี่ยเปิดมาจะมี ปราสาทเนี้ยแล้วก็จะมีเหมือนกับพิว พลุหรืออย่างข้ามหัวปราสาทไปนะครับ ไม่เนี้ยบแต่ว่ามันเป็นปกติของงาน Funko Pop อันนี้ต้องทำใจนะทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเจ้าปราสาทเจ้าหญิงนิทราปราสาทเนี้ย Walt Disney อ่ะเขามี inspiration มาจากที่ไหน เออ ผมมีคำตอบมาให้ครับ เจ้าปราสาทเนี้ยคือปราสาทนอยชวานสไตน์เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์นะครับ แคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนี นั่นเองครับทุกคนเอ้ย ใครเคยไปบ้างฮะ คนไทยคนไหนเคยไปปราสาทนี้บ้าง ผมว่าน่าจะเคยไป น่าจะมีคนเคยไปนะปราสาทนี้ แล้วประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่คุ้นเคยอ่ะ เป็นประเทศใกล้ตัวแล้วกันเนาะ ใกล้ตัวแล้วกันเนาะ ใกล้ใกล้ตัวแล้วกันเนาะ ก็ปราสาทที่เยอรมันตอนนี้ก็ไม่ได้สร้างต่อแล้ว แต่ตอนนี้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ แล้วทำเงินทำกำไรกอบโกยให้ประเทศเยอรมันเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นต้นแบบมาจากปราสาทของ Disney นั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคนหัวทอย อี พี นี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ อยากได้ไหม ผมว่าตัวเนี้ยสองคู่เนี้ยราคาไม่แพงนะครับ ด้วยความเป็น Exclusive ด้วย มันยังไม่แพงแล้วตอนนี้ราคายังไม่ขึ้น แต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันยัง pre ได้อยู่หรือเปล่านะ เออ ซึ่งราคา pre มันก็แรงอยู่แล้ว pre มาก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย สามพัน นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอ่ะ ซึ่งตอนนี้ราคากลางราคาตลาดมันก็อยู่ประมาณนั้น มันยังไม่ขึ้นแล้วก็ยังไม่ลง ก็ถือว่าตอนนี้ยัง pre ได้อยู่ ก็ก็น่าจะ pre เกิดใครอยากได้ครับ เพราะอีกอย่างที่สำคัญนะครับ Walt Disney มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้มีกล่องแยกหรือว่าเป็นแบบอื่นทำท่า act อื่นนะครับ Walt Disney มีตอนนี้มีตัวนี้ตัวเดียวครับที่มาพร้อมปราสาทเจ้าหญิงนิทราเท่านั้นนะครับผมมาและก่อนจะจากกันไปนะครับ เพื่อนๆบอกพวกเราหน่อยครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวละครจากการ์ตูนหรือแอนิเมชันของ Walt Disney ตัวไหนครับอ่าและถ้าตัวไหนมันเยอะผมอาจจะเอามารีวิวในคนหัวทอยต่อก็ได้เพราะว่าผมก็มี Funko Pop ของ Disney ก็ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าผมก็ชอบ Disney แล้วผมก็ตามเก็บ Funko Pop ของ Disney อยู่เอาจริงๆเพราะว่าเอาจริงผมโตมากับ Disney นะก่อนที่จะไปอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นหรือดูแอนิเมชันญี่ปุ่นนะผม เติบโตมาพร้อมกับ Walt Disney เลยเออ ก็เลยค่อนข้างที่จะติ่ง Disney หน่อยก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอร้องไหว้และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะมาเสิร์ฟทุกคนนะครับตอนนี้มีคอนเทนต์ทุกอาทิตย์แล้วดีใจครับตบมือ และก่อนจากกันไปนะครับผมขอมอบกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังเดินตามความฝันนะครับที่กำลังจะไปคว้าความฝันนะครับด้วยประโยคของลุง Walt Disney นะครับทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้หากเรานั้นกล้าที่จะไล่ตามความฝันนั้นไปนะครับสำหรับวันนี้มาตินและหนังครอบจักรวาลก็ขอลาไปก่อนนะครับพบใหม่ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวดูนะฮะไปแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย